อ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อพี่นานะคะ
ค่ะเดี๋ยวบอกก่อนว่าอย่างวันนี้ให้พี่นาพี่นาเนาะ
อยู่ที่มหาสารคาม
เออบอกว่าส่งข้อความมาหาเอ๋บอกว่าโชคดีมากที่ครูให้ไปกราบสามีโชคดียังไงคะไหนบอกดิ
ค่ะ ความโชคดีก็คือตอนนี้เรามีงานเข้านะคะ งานเข้าออกมา อย่างไม่คาดฝันนะคะ ปกติจะคืองานคิ้วนี่คือเงียบมาก จะพูดอะไรไปก็ไม่มีใครมองเห็น ตั้งแต่ทำมานะคะ แต่ตั้งแต่ทำมาครูให้กราบนะคะ กับกราบอายๆนี่แหละอายด้วยกราบด้วย แต่รู้สึกตั้งแต่กราบไปนะ ดีมาก งานเข้าปังมากค่ะ
<laughs> ยังจะอายอีกไหมคะ
ไม่อายแล้วค่ะ ตอนนี้ต้องกราบทุกวัน
ค่ะกราบทุกวันแล้วก็ต้องให้สามีให้พรด้วยนะคะถึงจะโชคดีมากๆนะคะเอ๋ถึงบอกว่าแล้ววันที่ครูบอกให้กราบวันแรกรู้สึกยังไง
เพราะว่า
ที่ครูบอกว่าต้องกราบสามีหึ
วันที่สาม ใช่ วันที่สามถึงจะกราบค่ะ นั่งคิดแล้วคิดอีกกราบยังไงจะกราบยังไงดีนะ ตัดสินใจ ยังไงก็ต้องกราบ เพราะครูบอกว่าจะต้อง จะต้องดีขึ้น แล้วจะต้องปังขึ้น ตัดสินใจต้องกราบ
คิดอยู่สามวันเลยเหรอคะคิดอยู่สามวันเลย
<laughs> มันก็เป็นอย่างที่ครูพูด คิดสามวันเลย คิดสามวันเลย
แล้วเชื่อครูยังว่ากราบแล้วดี
ดีค่ะ ดี แล้วก็สามี รู้จัก รู้สึกว่าจะ จะไม่ ไม่ ไม่พูดฉุนเฉียวขึ้น แล้วรู้สึกว่าจะ พูดแบบนิ่มๆ ไม่มีการโวยวาย พูดดีขึ้นกว่าเดิม <laughs>
ตอนกราบสามีแล้วกราบสามีทำยังไงตอนกราบสามีแล้วสามีทำยังไง
เชื่อฟังเรามากขึ้นเวลาเราพูด ตกใจค่ะ
ตกใจ
<laughs> ตกใจแล้วก็เข้ามากอด ตะลึงค่ะ ตะลึงมันความว่าอาจจะตะลึง <laughs> เพราะว่าไม่เคยทำ
เข้ามากอดเลยใช่ไหมเมียกูกินยาผิดขวดเขย่าขวดหรือเปล่า
กอดเสร็จแล้วน้ำตาเราก็จะไหลนะคะครู กอดเสร็จแล้วน้ำตาเราจะไหลเลยนะ
อืม
แบบ
อืม
มันมีความรู้สึกว่าตื้นตันอะไรสักอย่างที่ว่าเราได้ทำอะค่ะ
อืม
เพราะเราตั้งแต่ที่อยู่ด้วยกันมาประมาณสิบห้าปี ไม่เคยทำ
อืม อืม
ออกมาได้ทำมันรู้สึกว่า
อ่ะ เดี๋ยวเอให้อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ